วันนี้ครับมาอยู่ที่ตะกรบครับ กำลัง
เออมากี่บาทแล้ว
กำลังจะไปเอาหอยแมงภู่ครับ
ก็คนถึง
ในนู้นครับไปในนู้นครับ นี่ครับ
ได้ป่ะ ถึงนะโอเคป่ะ
นี่ครับ กำลังดับเรืออยู่ครับ
ผีเอาสิบสองก็ซึ่งเห็นเลยน้องผีเลยเพราะผีไม่เกมมีภารกิจเลย ผีเอาสิบสองทีป่ะ
อยู่วันนี้นะ
เอ๊ะ
ก็เรายังมีหลักไอ้แกวันที่ปักเตเลียมอยู่
นิ่งที่ไหนแล้วล่ะ
นี่ครับคนขับเรือครับคนขับเรือครับ นี่คนขับเรือครับ อันนี้นี่นี่คนขับเรือครับ
หลวงอุ้งครับ
หลงยันดีไหม อ๋อมันนอนนี่ลักนะ
เข้าแล้วเหรอ
นี่ก็เราแกปักอ๋อมันนอนนี่ลัก
นี่ครับ ถึงแล้วครับคอหอยครับ คอหอยแมงภู่ครับ เอ๋ อ๋อคลื่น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  ลองยันครับ
ไม่เป็นไรของ นี่ป่ะ
ตีวงไกล
ทอดสมอทอดสมอ
จับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นตะปี
ครับลอกลอกอยู่ข้อหอยครับ
ก็ไปประสาทอะ
ลอกหอยครับลอกหอย
เวลาพูดพูดนานนะ เอาว่าตายวิดีโอ
เดี๋ยวเราจะไปดำกันครับ นี่ครับคนดำของเราครับ ดำหอยครับ
พี่อุ้งพี่อุ้งครับ
ลุงดำหอยครับ เดี๋ยวจะมาดูครับว่าได้กี่ตัวครับ ได้หอยหรือได้อะไรครับ
ล่าไปล่าไป
โอ้น้องเอสัตว์ได้ไปไกลเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับข้อหอยข้อหอยข้อหอย
เรื่องอะไรเรื่อง
เดี๋ยวค่อยไปดูครับว่าได้กี่ตัวครับดูได้ดูดุกกัน ดูปลาดุกขึ้นมาแล้ว
โอ้ตรงนี้ก็ตกปลาดุกได้นะ
เออมีกุ้งมีกุ้งด้วย นี่ครับได้หอยมาแล้วครับ เฮ้ได้หอยมาแล้วครับ นี่ครับ
นี่แหละนี่ลักกับดื่มน้ำได้มั้ยนี่แต่ว่าเราเราน้ำ
ได้หอยมาแล้วครับ
ไอ้นี่เราไปกลางวันเลยน่ะ
นี่ครับ คนดำคนดำอยู่ครับ
บนไปทางลักเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวเข้าไปไง
ไม่ได้ทุ่งมือมากันเจ็บ
เฮ้ย เรือ เรือเรือโถ้ยนั่น เรือโถ้ยลัก
คุยแบบนี้
ต้นเป็นหมอเดี๋ยว
มือแต่มือถึงหอยนี่มันบาดอันนี้จะเป็นไม่ได้ผ้ามาตั้งอันน่ะ ผ้าเข้ามาเร็วดึงได้เลยพันดึงดึงอ่ะ
ไอ้ ระเบิด จับลักนี่ไว้ได้เดี๋ยวเราได้มาขออย่าไปหักลัก อันนี้ที่รถเลยนะ จะยกเลย
ครับ
จับไว้น่ะย้ายเรือไปไหนจับลัก
จับแล้วกันนะ
เออจับไป
เดี๋ยววันนั้นเร่งเรือ อาลักเลย
ครับ ได้หอยไปแล้วครับกลับครับกลับกลับ กลับครับผม เฮ้ย ไม้เนี่ยเป็นแบบ
ลัก
เออ
โอ้ยมาอะไรนี่นะ
อ๋อว่าหมอเอ้ยนึกว่าหลุดโจร
อะไรมาร้องไห้เดี๋ยวบอกให้อะไรก็ได้ มาตั้งไว้
ครับย่างหอยครับ ได้หอยมาแล้วย่างครับ
ใช่มันจะมันเข้าขายลูกเรือเลย
กินมาด้วย กิน กินเครื่องแกงครับ
มันเข้าขายลูกเรือเลย น่าเรือมาเลย
น้องเบียร์ ไอ้กันน้ำเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ
กันน้ำไอ้ต้นน้ำไปนู่นนี่จ้ะ หวาน หวานรับประทานง่าย
โอ้ตังค์หมดเลยเด้อ
หาเบื่อไม่ทำไร หาเลยนี่นะ
ตัวตัวมัน
เปรี้ยวเลยนะ
เปรี้ยวมันเปรี้ยวเลย
หยองโค่อยปีเวเลย
เพชรเหนอยู่บนนั้นเงินน้ำได้ได้
มีน้ำจิ้มเด็กกันบิว
เอ้ยน้ำจิ้มเด็กเลย
เนี่ยน้ำจิ้มเด็ก
ให้พี่องอ่ะ
เดี๋ยวไม่กินเป็ด
ไม่กิน ทำไมนั่นเล่นในปักบ่อกับน้ำจิ้มเด็กก็
กูไปก็ไม่กินค่ะ
นอนเลย
ตัวบ้านเนี่ยตัวนี้อ้วนเดียว
หอยตัวอ้วนๆเลยครับ
เดี๋ยวไว้
น้ำจิ้มไหม โอ้น้ำจิ้มลูกเป็ดเลย
เอาไว้นี่น้ำจิ้มเด็กเอาใส่ก้อน
เออใส่กว่า ก็จะกินตัวอ้วนเนี่ย
กินเลย กินโชว์เลย
อย่ามาถ่ายโค้
หอยอร่อยปะ
เดี๋ยวก็มีนี่
จ้าจ้า ดูโอ้ยมาแมวไง
ว่าอย่างรอกินนะ มวยนี่ทุกนี่ อืม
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 เป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้โห
ทำไรเลยเลย
เอาป้าไม่ต้องจุ่มกันเลย
นี่
อืม
เลือดเลือด
เล็ก
อืม
ป้าเอาเอ๊มา แม่ก็ปล่อยไฟฟ้าให้แม่ดิ
อ่ะพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยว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 
นี่แหละแม่ก็ได้เอ๊ก่อน ป้าเปิด
ในชุดบินไปโอ้แม่เหนืออยู่นี่
ป้าเปิดไฟฟ้าให้ดี
จุ๊บอืม
จริง
นั้น
ก็สำหรับเมื่อคืนปิดคลิปไม่ทันนะครับมืดซะก่อนเลยเก็บของขึ้นฝั่งขึ้นบกกลับบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังคลิปนี้ ผมจะมีรูปหอย สดๆ ที่เราไปย่างกินกันนะครับให้ดูครับ แล้วก็เออ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปอีกต่อไปด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีอะไรจะพาไปดูอะไร หรือว่าเป็นเมนูอะไรเดี๋ยว มาติดตามกันได้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ รู้ข่าวข่าวสารเป็นคนแรกครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ